เวทีนะครับ ครับและขอเรียนเชิญคณะกรรมการครับ
ครับ ขออนุญาตนะครับคุณครูฟังแล้วแบบตั้งแต่ฟัง TRIO มาเนี่ย คือชอบมากๆตรงที่ว่าเลือกเพลงอะครับคือรู้สึกว่าเรามาถึงเชียงใหม่จริงๆนะคืออย่างบางทีมเนี่ยแต่งตัวเป็นเชียงใหม่จริงๆอะเล่นสมมติว่าถ้าหลับตาปุ๊บเนี่ยตอนแรกอาจจะยังไม่รู้ว่าเป็นคนมาจากเชียงใหม่นะครับแต่อันนี้แบบเลือกเพลงได้ดีมากแล้วฟังแล้วแบบรู้สึกผ่อนคลายเป็นเป็นดนตรีที่แบบฟังแล้วสบายใจมากๆก็จะเป็นอีกอีกรูปแบบหนึ่งนะครับถามว่าเอามาแข่งได้ไหมแข่งได้นะเพราะว่าเนื้อหาสาระเนี่ยทางคุณครูเรียบเรียงมาดีมากนะครับแล้วก็แบบรู้เลยว่าแบบปิดจุดบอดตรงไหนที่เรียกว่านักเรียนทำไม่ได้ฉันทำเองเปียโนฉันจัดเองอะไรเงี้ยต้องบอกเลยว่า arrange มาแบบว่าเห็นตัวเองแบบเวลาเล่นกับลูกศิษย์นะครับเวลาลูกศิษย์เล่นไม่ค่อยเก่งตรงไหนคือเขาแบบว่าไม่ค่อยคล่องตรงไหนเงี้ยเราว่าตรงนี้เราเล่นเองเอออะไรเงี้ยก็ไม่ได้มีผิดอะไรถือว่าได้คะแนนเพิ่มด้วยในเรื่องของความสร้างสรรค์เพราะว่าเรารู้ว่าตรงไหนที่จะทำให้ลูกศิษย์เราอะเด่นตรงไหนที่จะทำให้เพลงฟังดู smooth นะครับต้องขอชื่นชมว่าเรียบเรียงเนี่ยได้ดีมากแล้วฟังแล้วสบายใจที่สุดเลยครับขอบคุณครับ
ฟังผู้อ่าฟังอาจารย์อาปูแล้วก็อ่ารู้สึกแบบเดียวกันอะว่าฟังแล้วมันสบายใจอะเพลงเนี่ยตอนแรกนึกว่าจะเป็นปันไฟฟังไปมาเออสาวไหมเพราะมันเอาท่อนที่สองมาใส่เนาะกลายเป็นสาวไหมนะครับเอาลองไปทำสาวไหมท่อนที่สองเติมแต่งอย่างสักหน่อยก็ได้หรอนะครับจะลอกจะเลื่อนจะอยากก็ว่ากันไปนะครับก็ก็ลองทำดูนะครับท่อนท่อนแรกก็โอเคละใจได้ละครับแล้วก็ข้างข้าวกินกล้วยต้องระวังนะตอนท้ายนี่นะเดี๋ยวระวังมันล้วนนะเวลาออกลูกมดอ่ะเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยเขาจะเขาจะแปลงโน้ตก็ได้เอาแปลงโน้ตไปเลยทำทำโน้ตลูกมดออกมาเป็นจะได้ก็ได้เอาทำใหม่ก็ได้ครับครับไม่ต้องมายึดกับสไลด์โดเล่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 มีเลยไม่ต้องนะครับประจำเป็นเลยครับเขาเขาสร้างสรรค์ขึ้นมาใหม่เลยครับนี่แหละครับผมแล้วก็เมื่อกี้มีกล่องเนาะเวลาเวลาเขาเขาเล่นตอนจบนะตอนลุงมดนี่นะเขาเอากล่องมา support ช่วยดันกล่องต้องเพิ่มน้ำหนักเสียงมากขึ้นแล้วเขาก็ดันเสียงบึ้ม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 คือมันจะจบแล้วไงจบแบบฟูจบแบบพุ่มยุดแบบฉงนก็ได้แล้วแต่เอาครับผมตอนนี้ลองมาเป็นโจทย์เพื่อจะสร้างสรรค์ไปแข่งที่กรุงเทพดูนะครับว่าสมมติถ้าเขาได้ไปต่อนะเราก็ลองมาปรับปรับดูนะครับครับขอบคุณครับ
ก็ชื่นชมวงนี้นะครับก็ติดตามมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับทำมาหลายอย่างมากเรียบเรียงเสียงภาษาเป็นเป็นวงที่ครีเอทีฟวงหนึ่งในล้านนานะครับ ทุกอย่างเล่นดีหมดละเพียงแต่ผมคอมเมนต์นิดนึงว่า บางครั้งในเรื่องของการทำเป็นวงร่วมสมัยเนี่ยมันมีเรื่องสำเนียงอยู่ สำเนียงที่ออกมาเป็นไทยล้านนาเนี่ยบางครั้ง การเรียบเรียงอ่ะมันจะช่วยได้ แต่มันไม่ช่วยได้ทั้งหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะต้องศึกษาเรื่องสำเนียงให้มากขึ้นว่ายังไงอย่างไอ้ตรงลูกรถหรือมะขามกินกล้วยเนี่ยบางลูกไม่จำเป็นต้องประสานทุกอัน มันมันปล่อยให้เขาเล่นได้แล้วเราแค่ควบคุมคอร์ดที่บางจุดก็พอแล้วไม่จำเป็นต้องประสานคู่สามคู่อะไรตลอดทุกแนวยิ่งสร้างความลำบากให้คนเล่นเข้าไปใหญ่นะครับความจริงเราปล่อยให้เขาเป็นตัวเขาเองไปแล้วก็สามารถที่จะเมโลดี้หลักออกไปได้นะครับในภาพรวมผมมองว่ามันโอเคละเพียงแต่ในเรื่องของสำเนียงที่มันเกิดขึ้นบางครั้งเราอาจจะ ดูเดาว่าจะใส่ความเป็นตะวันตกมากไปนิดนึงมันเลยทำให้สำเนียงออกมาในภาพรวมมันเลย จะพูดไงว่ามันจะร่วมสมัยเต็มที่ก็ลำบากนิดนึงอย่างบางจุดกลองเนี่ยมันเน้นได้ ตัวนี้มันดูราบเรียบไปหมดมันดูสบายแต่ในความเป็นจริงสมมติเรามาประกวดเนี้ยเราต้องการความโดดเด่นของสำเนียงของเพลงของเครื่องดนตรีถ้าสามารถกลองเน้นตรงไหนได้เน้นเข้าไปปุ๊บมันทำให้เพลงเราฟูขึ้นมาในทุกอย่างมันดูราบเรียบก็ถือว่าเราเรียบเรียงมาดีมากแต่มันอาจจะไม่โดดเด่นในบางจุดนะครับฝากไว้นิดนึงนะ
ครูแอดนิดเดียว ครับมีความศรัทธาในสำนักนี้นะครับ เพราะว่า อยากจะให้ดนตรีล้านนาเฮามันเป็น เป็นร่วมสมัยนะครับ คณะนี้ บ้านนี้ถือว่า นะครับเป็นสำนักที่สร้าง ดนตรีร่วมสมัยนะครับ ในคนรุ่นใหม่ได้เป็นอย่างดี ก็มีบติบตำบตำนี้หรือว่าบแนะนำมาอย่างเรื่องของการเรียบเรียงอะไรใดทั้งสิ้น เพราะว่าอาจจะเป็นแนวทางในอยากอยากจะทำอย่างนี้ก็สุดแล้วแต่นะครับ มันมีปัญหาแล้วแต่แล้วแต่ความคิด แต่ว่าอยากจะคืออันที่หนึ่งก่อนที่เราจะทำ contemporary เนี่ย เราจะประยุกต์ เราต้องเริ่มต้นที่พื้นฐานก่อน เราต้องเล่นซึงให้มันเป็นซึงก่อน ก่อนที่จะเล่นซึงให้มันเป็นสากล เราต้องเล่นซึงให้เป็นซึงตอนนี้ หนูต้องไปหัด ดีดว่า อันนี้คือไม่ดีดเดียว อันนี้คือไม่ดีดกู้ ไม่ดีดเดียวจะต้องดีดนงนงนง ตัวที่สี่โน้ตตัวที่สี่เนี่ยจะต้องเป็นลงไม่ฟัดขึ้นอย่างนี้ใช่ไหมเมื่อกี้มีหลายจุดที่มันฟัดขึ้นอย่างนี้ไม่ถูกนะครับ ถ้าอย่างนี้ถือว่าไม่ถูกหลักการ แต่ว่าไม่ดีดกู้จะต้องดีดอย่างนี้อีอีอีสุดท้ายมันก็ต้องลงอยู่ดี เป็นธรรมชาติของซึงว่าเวลาจบเพลงหรือที่จบประโยคจะต้องลงทุกคนนะครับ ใครที่ดีดไม่ดีดคืนปุ๊บเนี่ยแสดงว่าผิดหมดเลยนะฮะ เริ่มต้นที่พื้นฐานก่อน นะครับ แล้วก็ การเรียบเรียงเสียงประสานอย่างทุกสิ่งทุกอย่างนี่มีปัญหา และสมมุติว่าสมมุติว่าซึ่งสองตัว ปีแล้วก็เคยทำว่า แต่อาจจะโดนตำหนิว่าโอ้มันเยอะเกินไปไหมแต่โอ้ชอบเลยนะเอามาเรียบเรียงเสียงประสานเอามาตัวนั้นซ่อนตัวนี้เล่นเมโลดี้โอ้ชอบเลยอย่างนี้ชอบเลยทำต่อไปครับทำต่อไปขอบคุณมากครับ
Yungkao Studio ครับผมขอบพระคุณครับและขอขอบพระคุณคณะกรรมการครับ